สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล Bandoon นะคะ ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าตะโก้นะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะคะ มีบุคลากรทั้งหมด 8 คนนะคะ ซึ่งมีนายธีรพงษ์ทองคำนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีพยาบาลวิชาชีพทั้งหมด 2 ท่านนะคะ มีนักวิชาการ 1 คน แล้วก็มีจ้างเหมาบริการทั้งหมด 4 คนนะคะ และเราก็จะมีจ้างเหมาผู้พิการนะคะหนึ่งท่านนะคะ คือนายสุริยะศรีพันธ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริยะศรีพันธ์
ค่ะพี่สุริยะนะคะจะทำหน้าที่ตำแหน่งพนักงานธุรการนะคะ แล้วก็จะมีเจ้างานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ อย่างเช่นการถ่ายเอกสาร การคีย์ข้อมูลคนไข้ประจำวันนะคะ การเอาเช็คไปเข้าธนาคาร การฝากเงินธนาคารนะคะ ตั้งแต่เรามีผู้พิการเข้ามานะคะทำให้หน่วยงานของเราก็ได้รับการทำงานที่รวดเร็วขึ้น มีคนมาช่วย support งานเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ค่ะสำหรับของจ้างเหมาผู้พิการนะคะ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะคะ ก็มีแนวทางที่จะพัฒนาคือ ถ้ามีการอบรมหรือมีการประชุมก็จะให้พี่สุริยะเข้าร่วมด้วยนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมในชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่าย ก็จะให้พี่เพิ่นเข้าร่วมโครงการด้วยทุกครั้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริยะศรีพันธ์ เป็นผู้พิการประเภทการเคลื่อนไหวประเภท 3 นะครับ ได้ทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล Bandoon ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าตะโก้ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้รับตำแหน่งธุรการครับ ก่อนที่ได้รับการจ้างงานครับ ผมก็ได้เป็นตัวแทนธุรกิจขายตรงของบริษัทคิงเฮิร์บเวิลด์ 199 จำกัดนะครับ ประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ช่วงแรกก็ขายได้อยู่ครับ แต่ช่วงหลังๆมาก็รายได้ก็ลดลงบ้างครับ ทั้งที่สินค้าก็ตอบโจทย์อยู่ครับ แต่ว่าถึงช่วงโควิดครับมาระบาดก็เลยรายได้ก็ถดถอยลงครับ ได้รับการจ้างงานของคนพิการนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามีรายได้ประจำนะครับ ช่วยลดแบ่งเบาภาระในครอบครัวมากขึ้นครับ การออกงานในสังคมหรือชุมชนนะครับ ผมก็ได้เป็นร่วมกับเจ้าหน้าที่ในรพสตและอสมประจำหมู่บ้านนะครับ ช่วยรณรงค์ต้านยาเสพติดในหมู่บ้านและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับ 10 วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับ ผมก็ได้ออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับ การออกกำลังกายแต่ละครั้งผมรู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงขึ้นมากนะครับ หลังจากที่ได้รับการจ้างงานของคนพิการครับ ผมรู้สึกว่าผมได้มีงานประจำและมีรายได้เป็นประจำนะครับ ก็แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณบริษัทฟูจิครีมิเนชั่นจำกัดนะครับ ที่ให้โอกาสคนพิการได้มีงานทำขอขอบคุณมากครับ